สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้ปุ้ยได้ตำแซลมอนจ้า เป็นตำซั่วแซลมอน มื้อนี้ปุ้ยลองสั่งอันนี้มา เป็นเส้นบุกนะจ้า ปุ้ยเป็นได้เส้นบุกมา บุก บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าเอิ้นหยัง แต่ว่าเป็นเส้น0แคลอรี่นะคะ เฮาสิมาลองกันเลยจ้า ใส่มือคือเก่า มีหน่อไม้ฝรั่งผักแกล้มก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งพริกหวานมื้อนี้ปุ้ยเอาสีเหลืองมากิน แล้วก็มีหัวแรดิชนี่ขาดบ่ได้ หัวเซเลอรี่ไปกันเลยจ้ะ บ่เว้าหลายเบิ่งติล่ะ น้ำลายแตกบ่จ้ะน้ำลายแตกนำ ไป มาดูดกันเลยมา เส้นบุก มันก็ให้อารมณ์แบบขนมจีนอยู่นะ ปุ้ยได้อันนี้มาใหม่ ลืม นี่ เอามาเทลงไปแบบนี้เลย เป็นอันเนี้ย หอม หัวหอมใหญ่แต่ว่าเป็นอันน้อยๆแบบนี้นี่จ้ะ สดแบบนี้เลย ไปจ้ะ หอมหน่อย มันเข้า เลิศ เลิศแฮง หน่อไม้ฝรั่งปุ้ยกินสดๆด้วยจ้ะมื้อนี้ไปเลยจ้ะ ปุ้ยกินสดๆ เลิศ ไปจ้ะ นี่ บ้านเฮาเอิ้นหมากอิหยังนี่ ปุ้ยบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นหมากอิหยังบ้านเฮา แต่ว่าแซ่บ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ปุ้ยมักขึ้น ไปจ้าเบิ่ง มื้อนี้ตำใส่บักพริกแห้ง แซ่บแฮง มักรสนี้แฮง อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะ ไปหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆ ไปกันเลย หัวแรดิช คำละหน่วย รสแห้ง เนาะ อันที่เส้นบุกแหม รสแห้ง กินแบบสบายใจ ไปจ้า กินแป้งแบบสบายใจมาก มันก็ นี่ แซลมอน ยั่วๆ มา ของโปรด เลิศ มันต้องเจอกับอันเนี้ย มักแฮง คุยเส้นบุกแบบนี้เลย เอา กับแซลมอน ไปเลยจ้ะ อุ๊ยเป็นตาคำใหญ่แฮง เอาแซลมอนตัวน้อยกว่านี้ได้ปะ ไปนี่เอา ไปจ้ะ คำใหญ่อีกคือเก่า เส้น กรอบแฮง แซ่บ เทลงไปแบบนี้ มักแฮง ซื้อมาลองเลยแหละ ติดใจ เอามันโรย โรยไปแบบนี้เลย นี่ แบบ มันเลิศ กินกับตำแซ่บๆ ไปจ้ะ มื้อนี้ ตำแบบบ่ใส่เส้น เอ้ยบ่ใส่เส้นไอ้ตำบักหุ่ง มันเลิศ เส้น นี่ ไปจ้ะ ไปจ้ะ อุ้ย เนี่ย เอา แกะบ่ถืกทางมัน ไป เข้ากันแฮงๆ กับแซลมอน มา ไปแบบนี้เลยจ้ะ เส้นบุก ไปจ้ะ มา ติดใจหอมดอง กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บไปจ้ะ โอ้ เผ็ด พริกหน่อย บ่มีในเลย